รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปทุมธานีกบเพื่อนเกิดพาท่องเที่ยวทำบุญไหว้พระเสริมสิริมงคลต้อนรับปีใหม่ไทย พร้อมทานอาหารข้าวแช่มอญ วันที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเมื่อเวลา ศูนย์เก้าจุดสามศูนย์ น ผู้สื่อข่าวรายงานจากร้านอาหารแม่น้ำ ปทุมธานีผู้ช่วยศาสตราจารย์เกิดสิริทองสิริเจ้าของร้านอาหารแม่น้ำปทุมธานีพร้อมด้วยอาจารย์กบและสมาชิก ผู้ร่วมลงเรือไหว้พระทำบุญ ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์เกิดสิริทองสิริเจ้าของร้านอาหารแม่น้ำ เจ้าของโครงการกล่าวเสริมว่าการส่งเสริมการท่องเที่ยววัฒนธรรมทางน้ำและประชาสัมพันธ์วัฒนธรรมพื้นบ้านปทุมธานี ต้อนรับสงกรานต์กับกบเพื่อนเกิด ขึ้นเพื่อสืบสานและส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดปทุมธานี รวมถึงการส่งเสริมท่องเที่ยวทางน้ำ และประชาสัมพันธ์จังหวัดปทุมธานี โดยนำทุนทางวัฒนธรรม ที่มีในพื้นที่มาต่อยอดเพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชน โดยกำหนดกิจกรรมทุกวันอาทิตย์ ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นต้นไป ส่วนบรรยากาศล่องเรือไหว้พระปทุมธานี เสริมสิริมงคลต้อนรับปีใหม่ไทย กิจกรรมล่องเรือปทุมธานี เพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมรับประทานอาหารข้าวแช่มอญ มีกำหนดการดังนี้ เริ่มจุดที่หนึ่งเวลา ศูนย์เก้าจุดสามศูนย์ น ลงทะเบียนที่ร้านอาหารแม่น้ำปทุมธานี จุดที่สองเวลา สิบจุดศูนย์ น เรือออกจากท่าและให้อาหารปลาหน้าวัดหงส์ปทุมมาวาส จุดที่สามเวลา สิบจุดสามศูนย์ น วัดโบสถ์ถวาย อาหารเพล ทานอาหารกลางวันและนมัสการ หลวงปู่เทียนท้าวเวสสุวรรณ พญาครุฑ พระเจ้าตากสินลอดโบสถ์ พระมหาจักรพรรดิ พระสมปรารถนา จุดที่สี่เวลา สิบสองจุดศูนย์ น ที่วัดมะขาม ชมสถาปัตยกรรมและโบราณสถาน จุดที่ห้า เวลา สิบสามจุดศูนย์ น ขอพรแปะโรงสี ศาลเจ้า ตลาดวัดศาลเจ้าชมสินค้าและอาหารพื้นบ้านเมืองมอญ จุดที่หกเวลา สิบสี่จุดศูนย์ น ผ่านชมสถานที่ราชการเก่าแก่ของจังหวัดปทุมธานีศาลากลาง ศาลากลางเก่าจวนผู้ว่าหลังเก่า อาคารแพรขาว และจุดที่เจ็ดเวลา สิบห้าจุดศูนย์ น พาชมตลาดเทศบาลเพื่อซื้อสินค้าและของฝากก่อนเดินทางกลับ และทริปท่องเที่ยวครั้งต่อไป จะแจ้งให้ทราบทางเพจร้านอาหารแม่น้ำปทุมธานี และสามารถซื้อบัตรได้ที่ในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อท่าน รวมอาหารกลางวัน ที่มีผู้ช่วยศาสตราจารย์เกิดสิริทองสิริ ร้านอาหารแม่น้ำ โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หก ห้า สาม หก เก้า ห้า หก สหรัฐแก้วตา ภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี